ลุงดำพาเพลินพาตะลุย
เอาละครับ ตอนนี้เจอแม่หมอตัวจริงแล้วครับ สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
นี่
แนะนำตัวครับ
นักเรียนเหมือนกัน นักเรียนเหมือนกัน
เอาเลยแนะนำตัวครับพี่ต่าย
ป้าต่ายจ้า
อ่าชื่อต่ายนะเป็น
ขายบ้านป่า
ต่ายบ้านป่าเนาะอ่าเป็นคนอ่าดูแลควบคุมตรงนี้
ประมาณนั้น
นะจัดอ่าจัดเตรียมสถานที่ไว้ควบคุมไว้ฝึกอบรมสิ่งทุกอย่างใช่ไหม
อืม อ่าเหรอ
ครับ <laughs>
<laughs> ก็ไม่ไม่เชิงที่นี่ก็อาจจะพยายามเน้น เน้นเรียนรู้กันภายในพื้นที่เป็นหลักก่อน
อ๋อ ครับผม
ส่วนจะฝึกอบรมคนนอกหรืออะไรยังไงเดี๋ยวก็เป็นเหมือนกับนานๆทีถ้าจำเป็นนะคะค่ะ
ครับผม ครับที่นี่เป็นอ่าแหล่งรวบรวมสมุนไพรใช่ไหม
ค่ะเอาไว้ใช้เองเอาไว้ขายบ้าง
อ่า ใช่ อ่าพี่ต่ายมีสมาชิกกี่คนครับที่นี่
อ๋อสมาชิกรุ่นก่อตั้งเราก็มีสามสิบนะรุ่นก่อตั้งสามสิบแต่ว่าสมาชิกที่เป็นปัจจุบันน่ะ
สามสิบเนาะ ครับ
หมายความว่าไอ้ก่อตั้งเนี่ยบางคนก็ออกไปนะไม่ได้สังฆกรรมกันจริง
ครับออกไป อ่าอ่า
อ่าอยู่กันแต่อยู่กันจริงเอาไปมาก็สามสิบเหมือนกัน
อ๋อ
อ่า <laughs> แต่ก็อาจจะไม่ใช่แค่แถวบ้านเรา
ที่ที่ที่มาร่วมปฏิบัติงานหรือว่า
เรียกเขาเรียกเป็นสมาชิกที่ไม่ช่วยกันก่อร่างสร้างกลุ่มเรา
นำสมุน
แต่เป็นแต่ว่าเขาไม่ได้
อ๋อ
อาจจะไม่ใช่กลุ่มหลักที่ปลูกสมุนไพรมาส่งมาทำอะไรแปรรูปร่วมกัน แต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มนั่นแหละ
ครับ ก็ยังอยู่ในกลุ่ม
แต่ว่าไม่มันก็มีคนที่เข้ามาเพิ่ม
ครับ
อ่าใช่
กลุ่มเก็บหา
อ่าอ่าอ่า
สมุนไพรจากป่า
ครับ
เนาะที่ไม่ให้ป่าอนุรักษ์นะ
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยค่ะก็มาเพิ่มเติม
ป่าพื้นที่แบบเนี้ยเนาะพื้นที่ที่เราปลูกไว้บ้างเก็บรวบรวมไว้บ้างเนี่ยเนาะ
อืม ใช่ค่ะแต่ว่าตัวที่เราส่งพื้นที่ที่ส่งกันจริงจังเนี่ยจะต้องเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์
อืม ครับใช่
อ่าซึ่งจริงๆไม่ได้ยาก
อ๋อ
นะคะไม่ได้ยากเพียงแต่ยุ่งยาก
ครับครับ
<laughs> ทำนะไม่ยากแต่ยุ่งยากในการจะต้องทำเรื่องบันทึกแปลงอะไรต่างๆนานา
อ่าอ่า ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างนั้นนะคะกำลังมีเจ้าหน้าที่ลงมาช่วย
ครับ ครับอ๋อเมื่อกี้พี่ชัยพาทัวร์ผมโอ้โหเยอะมากเลยครับ เยอะไม่รู้อะไรต่ออะไรเยอะมากเลยพืชสมุนไพรแล้วก็ไม้ยืนต้นไม้ป่าเนี่ยเยอะแยะมากเลยเอออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอความรู้นิดนึงเรื่องสมุนไพรอ่าพี่พี่ต่ายเนาะอ่าพี่ต่ายไอ้โรงเรือนตรงเนี้ยมันยังไงครับพี่ต่ายได้มายังไงหรือยังไงครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึง
อ๋อ คือต้องต้องโรงเรือนอันนี้มันเป็นงบของ อี ซี นะคะ
ครับ อี ซี คืออะไรครับ
ค่ะแต่ว่าระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเนาะใช่ไหม
อ๋อครับครับครับ
ถ้าเข้าใจพูดภาษาง่ายๆแต่ว่าเป็นความร่วมมือด้วยความที่เราเป็นวิสาหกิจชุมชนในเขตปฏิรูปที่ดิน
ครับ
นะคะคือพื้นที่หมู่บ้านเราเนาะมันก็จะมีทั้ง
เป็นสปก
อาร์ เอฟ กับสปก
สปกครับ
อ่าเพราะนั้นอ่าเราก็อยู่ในส่วนของสปกแล้วก็มีความร่วมมือในการทำงาน
อ๋อ ครับ
ร่วมกันในการผลักดันประเด็นวนเกษตรและสมุนไพรนะคะ
อ๋อก็เลยได้ลงเรือตัวนี้มา
ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนก่อตั้งกลุ่มเลยนะ
อ๋อครับผม
อ่าตอนนั้นหัวหน้าแตนอยู่
ครับ
ก็ก็เราก็เราก็ปักหมุดมาเรื่อยนะคะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าในวันที่ลงมือทำตอนแรก
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่ามันจะต้องคืนมาในภายหลัง นะคะ
พี่ต่ายได้อ่ากี่ปีแล้วครับเนี่ยก่อตั้ง
เราก่อตั้งจริงๆเราประชุมจัดตั้ง
ครับ
หลัง วันที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้า สิ้นพระชนม์
โอ
จำแม่นเลยเพราะว่ามันหลังวันเดียวอ่ะ
้ ครับ ครับ
สิบสี่ตุลา
สิบสี่ตุลา
สอง ห้าห้าเก้านะ
ครับ
ประชุมจัดตั้งเนี่ย
ครับ
หลังก็คือสิบสี่ตุลา
ครับ
ก็ก็ลองนับไปที่
<laughs> เนาะ
หกปีแล้วหกหรือเจ็ดค่ะ
ครับนะมันก็จะประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้น
ครับแล้วก็อะไรทีนี้อ่าเจ้าหน้าที่ก็ในในส่วนเนี้ยเนาะอะไร อี อี ซี นี่ใช่ไหมฮะที่มาทำโรงเรือนให้
อีอีซี อ่าให้งบแล้วกันเนาะ
นะโครงการแปลอ่าโครงการ
เขาเขาทำโครงการร่วมกับสปก.ค่ะ
ครับเขาก็
ก็อยู่ที่ว่าเขาก็ต้องประเมินก่อนนะคะว่าชุมชนทำจริงไหม
ครับ
เพราะว่ามันมีของห้างเยอะแล้วที่ผ่านมา
<laughs> ครับ ทีนี้
ของที่ไม่ได้ใช้
อ่า ทีนี้ก็ให้งบประมาณมาทำที่ที่
ค่ะก็เป็น อ่าน่าจะเป็นงบประมาณที่อันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบชัดนะคะแต่จะเกี่ยวข้องกับ ซี เอส อาร์ อะไรแบบนี้ที่เหมือนกับการประชาสัมพันธ์ให้คนในท้องที่ตะวันออก
ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่ อี ซี รู้จัก อี ซี ด้วยล่ะ
ครับครับก็เลยมาทำ
เนาะ ซึ่งของเรา ของเราเป็นฉะเชิงเทราใช่ไหม
ครับฉะเชิงเทราครับ
แต่เวลาแชร์ location จะเป็นสระแก้วนะ
ใช่
ผู้ผู้คนจะสับสนเราอยู่เรื่อยเลย
<laughs> เออเออเออครับมันจะขึ้นเนาะในแผนที่เนาะ
E อี ซี เขามีเขาเรียกเขามีแผนงานสิบสี่แผน
อ๋อ
อ่าแผนงานหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพร
อ๋อ
ครับ
หมายถึงว่าในพื้นที่ปฏิบัติหมายถึงว่าในพื้นที่ของการ
อ่า ในในในแผนในแผนงานนโยบายของเขา
อ่าเขาก็จะมีโรงงานสมุนไพร
ของ อีอีซี นะ นั่นเขาก็จะ
ที่เป็นอุตสาหกรรมเยอะๆเยอะอยู่
ใช่เขาจะมี อ่ามีโรงงานที่มาตั้งในในพื้นที่ของ อี อี ซี อ่ะ
ครับ
อืม
เขาก็จะทำเรื่องสมุนไพรแล้วเขาก็มีบทบาทที่อยากจะกระตุ้นให้พี่น้องในภาคตะวันออกเนี่ยปลูกสมุนไพร
ครับ
ใช่
อ่า
ครับ
ในความเป็นจริงอ่ะ จริงๆเรื่องสมุนไพรเป็นเรื่องเด่นของตะวันออกนะเพราะว่าภาคป่าตะวันออกเราเนี่ยที่เราอยู่ติดเป็นพื้นที่ป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก
อ๋อครับ ครับ
เป็นส่วนผสมระหว่างป่าอีสานกับป่าใต้
ครับ
ไม่งั้นนะ บ้านในอีสานเราจะเป็นบ้านที่มีคนมาลุมหาพันไม้เหรอคือเรามีไม้ค่อนข้างหลากหลายเมื่อเทียบกับพื้นที่อื่น
<laughs> ครับอ่า ถือว่าพันไม้นี่กล้าไม้นี่แหล่งใหญ่เลยนะบ้านเรานะ
ใช่ ใช่
ครับนี่อันนี้ก็เป็นสมุนไพรนี่ก็อีกแหล่งนึงละที่น่าจะนะเริ่มแล้วนะ
นี้ จ้า แต่ว่าหลายตัวอาจจะยังไม่ได้เป็นการใช้ที่แพร่หลาย
อ๋อครับผม
นะคะหลายตัวอาจจะยังไม่ได้แบบ มีงานวิจัยหรืออะไรที่ชัดเจนนักในเชิงค้าขายได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมอ่าครับอ่ะพี่พี่ต่ายพาไปดูใน
ได้ได้ได้ยินเสียงพี่ต่ายไหมเนี่ย
นะ
ไม่ได้มีไมค์ลืม
ไม่เป็นไรได้ยินยังได้ยินอยู่
เออ ได้ยินถ้าถ้าจะดังอ่ะงั้นก็เดี๋ยวเอาไม้
พูดดังอยู่ไม่เอา
อ่ะ
ให้อ่ะ
ไม่เป็นไรพอแล้วจะเก็บยา
อ่า อ่าเดี๋ยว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 เข้าดูข้างในหน่อยหน่อยนึงพี่ต่าย
เอาเผาเก็บอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวจะได้เข้าดูข้างในนิดนึง
ค่ะ
นิดนึงนิดนึง
ฮะ
ก็ถือว่าตั้งแต่เอาจริงๆก็เกือบจะครบหนึ่งปีเนาะในการที่เราได้ลงนี้มาตอนเริ่มต้นน่ะ
อ่า ครับ
เราก็ต้อง พูดง่ายๆมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะตอนแรกเราทำสมุนไพรแล้วก็เอามาตรฐานเป็นตัวตั้งก่อน
ครับ ครับผม
คือคุณภาพอะเราก็วิ่งไปตากที่โรงกลุ่มแม่บ้านนายาวเนาะซึ่งต้องขอบพระคุณออนไลน์ไว้ณที่นี้
อ๋อ ครับครับครับ
นะคะ
ครับ
อ่าซึ่งถ้าเราไม่ได้ตากในลักษณะที่มิดชิดแบบนี้เนี่ยขนาดมิดชิดอย่างนี้นี่ถ้าเราเปิดเนี่ยสักพักเดี๋ยวแมงปอบินเข้านะ
ครับ โอ้เหรอ
ก็ต้องระวังนะคะ
โอ้เหรอ
อ่าก็จะถือว่าเป็นการ ปลอมปนได้ <laughs> ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ก็คือสัตว์เขาจะชอบที่อุ่นๆนะคะ
อ๋อที่อุ่นๆมันมันมีอุณหภูมิ
อ่า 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 เราก็ใช้โรงนั้นมาเป็นเป็นปีอะค่ะ หลายปีเลยแหละ สองสามปีอะ จน จนชัดเจนแล้วว่า อ่า เหมือนกับเราก็มีทั้งตลาดที่เขาเกื้อหนุนให้ให้โอกาสเราลองเนาะ
ครับ ครับ
รวมทั้งสมาชิกเราก็มีจำนวนหนึ่งที่เอาจริงเอาจัง แล้วก็ได้มาตรฐาน
ครับ
ก็ทำสองสามตัวส่งที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร แล้วก็บางตัวก็ขายขายทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อ๋อ พี่ใจครับดูดูข้างในนี้มันกำลังปลูกอ่าตากอะไรอยู่ครับผม
ค่ะ อันนี้เราตาก จริงๆไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้เนี่ยเสียงมันดังอันนี้มีฟ้าทะลายโจรกับขาไก่ดำอยู่สองสองส่วนนี้
ครับ อันนี้คืออะไรครับ
ฟ้าทะลายโจรค่ะ
ฟ้าทะลายโจร
ก็ตากวันที่สองถ้าแดดจัดดีๆก็ก็แห้งแล้วเตรียมจะเก็บได้
อืม
เราจะตัดในระยะที่ดอกยังไม่บาน
ครับ
หรือเตรียมจะออกดอกหรือก่อนออกดอกนิดหน่อยได้จะดี
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าจะก่อนหน้านั้นมากๆเนี่ย
ครับ
ก็เขาเรียกอัตราแลกน้ำหนักก็จะน้อยไปนิดนึง
ครับ
ก็คือมันเหมือนกับของมันจะอายุน้อยไปนิดนึง
ครับ
แล้วก็
อืม
อาจจะความคุ้มค่าของเกษตรกรเนาะของเราอ่ะ
ครับใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นแปลงของปลูกที่สวนเอง
อ๋อ อันนี้ฟ้าทะลายโจร
ก็ สอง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 กิโลครึ่งต่อหนึ่งตารางต่อหนึ่งตารางเมตรได้อยู่
ครับ แล้วด้านด้านในนั่นแหละครับ
ค่ะ นั้นฝั่งนู้นเป็นขาไก่ดำค่ะ
ขาไก่ดำเอาฝั่งโน้น
ช่วงนี้ก็ฝากตากตากแค่ฟ้าทะลายโจรกับขาไก่ดำนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ขาไก่ดำกระดูกไก่ดำตอนนี้ก็เป็น สมุนไพรที่มาแรงในแง่ของการรักบรรเทาอาการปวดเมื่อย
อ๋อปวดเมื่อย
สมัยก่อนนะวัยรุ่นจะรู้จักใช้นะวัยรุ่นรุ่นไม่รู้รุ่น รุ่นนี้จะรู้จักว่าแต่ว่าสมัยสมัยที่ตายวัยรุ่นนี่ก็คือ
<laughs> รุ่นนี้ ไม่ค่อยรู้
พวกมอเตอร์ไซค์ล้มรถล้มปีนต้นไม้ตกต้นไม้ไฟชนก็ใช้ขาไก่ดำนี่แหละค่ะ
ขาไก่ดำเนี่ยนะ
นู่นนู่นนู่นตรงนี้
อื ม
ก็ที่ปลูกตรงข้างหน้านะคะ อืม
อ๋อ
แต่มันขมมันมันมันเหม็นเขียวอะ <laughs> คือถ้ากินสดนี่ก็คือแบบ
<laughs>
จริงๆเขากินสดเลยอะแนวแนวเหมือนว่าอาการรักษาเขาก็จะคล้ายๆใบบัวบกอะไรแบบนี้
ครับ
ก็
อ๋อนี่คือ
เราก็จะต้อง
นี่คือขาไก่ดำ
ค่ะ เด็ด เด็ดใบเด็ดยอดนะคะใช้เฉพาะส่วนใบอะค่ะ
ครับ ครับ
ประมาณนั้น
ครับ ไก่ดำ
นี่คือขาไก่ดำกระดูกไก่ดำ
ครับ กระดูกไก่ดำ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วนี่ก็คือฟ้าทะลายโจร
นี่ก็คือฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจร
ต้องเก็บแล้วเพราะว่าถ้าเราตากพอแห้งแล้วเราไม่เก็บเนี่ยสารสำคัญเขาก็จะลดลง
ครับ ครับ อ๋อก็ก็อ่ะแล้วในกระสอบนี่อะไรครับมีเยอะแยะเลย
เก็บ อันนั้นเป็นส่วนฝักบน ที่เราก็เคลียร์ออกจาก ตะกร้าที่เหมือนว่า
อ๋อ
เวลาเศษหล่นเศษเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย
ครับครับอ๋ออ๋ออ๋อ
เราก็ต้องเคลียร์
เคลียร์ออก
อ่า แต่พอตากอย่างนึงเสร็จถ้าจะตากอย่างใหม่เราก็ต้อง เหมือนกับทำความสะอาด
ครับเคลียร์เคลียร์พื้นที่ออกมานะ
แล้วก็ เคาะเคาะออกไม่งั้นมันก็จะปนกัน
<laughs> โอ้โหลงเรือนนี่
ค่ะ
แล้วมันเสียงอะไรนะครับพี่ต่ายมันอื้อ
เสียงพัดลมดูดอากาศค่ะคือถ้ามันร้อนแล้วมันไม่มีตัวดูด
อ๋อ อ๋อที่มันที่ที่มันหมุนหมุนนู่นน่ะนะ
ใช่อ่า
ห้าตัวหกตัวน่ะเนาะ
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นแบบพื้นฐานของกระทรวงพลังงาน
อ๋อมันหมุนสองตัว อ๋อที่ว่ามันดังอืดมันคืออะไร
นะคะ
ตรงนี้พัดลมมันระบายนั่นเอง
พัดลมมาจากโซลาร์เซลล์ค่ะ
อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นอ่าโซลาร์เซลล์เนาะ
จ้ะ
นี่ก็เป็นโซลาร์เซลล์อ่า
พัดลมให้พลังงานจากโซลาร์เซลล์
แผง ครับก็ใช้ใช้ตัวเนี้ยระบายระบาย
ค่ะ ระบายความชื้นพอมันร้อนจะจัดเนี่ยความชื้นมันจะขึ้นข้างบนในลักษณะของโดมนะคะ
ความร้อน ความชื้น อ๋อครับ
แล้วพอขึ้นขึ้นข้างบนนี่ตัวดูดอากาศก็จะผลักออก
ครับอืม
อันนั้น จริงๆตัวนี้มันจะมีค่อนข้างโอเคนะ มันจะมีตัวจับอ่าเขาเรียกอะไรจับอุณหภูมิกับความชื้นด้วย
อ๋อ อ๋อ
นี่นะคะ
อ๋อ
อันนี้อุณหภูมิภายในก็คือ สามสิบจุดสี่ แล้วก็ humid ก็คือความชื้นเนาะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ อ๋อ
เนาะ มีภายในกับภายนอก นี้ภายนอกนะภายนอกความชื้นจะสูงกว่า
ครับ ครับ
ข้างในมันก็ต้องชื้นกว่าแต่ภายนอกตอนนี้มันเย็นแล้วเนาะ
อืม ครับ
อุณหภูมิก็เย็นกว่า
ครับ
แต่ข้างในเห็นไหมคะ
อ่า
สามสามสิบหกนะถ้าดูแล้วสามสิบหก
สามหก ครับ
มันตัวเลขมันมันหายไป
ครับ
ประมาณนี้
อ๋อ นี่เป็น control
จริงๆแล้วน่าจะน่าจะมอนิเตอร์ได้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ดูว่าจะยังไงเหมือนที่ว่ามอนิเตอร์คือเก็บข้อมูล
ครับ อ่า
real time ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
น่าสนใจ
ครับ เป็นเป็น ระบบของเขาอะเนาะมีเบรกเกอร์มี
ค่ะค่ะค่ะ
solar charger
เขาก็จะเก็บ
ครับ
พลังงานไว้
ครับอ๋อนี่มีแบตเตอรี่ด้วย
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ก็ส่วนหนึ่งก็บางอย่างเราก็ทำใน มูลค่าหรือทำเป็น product ที่แบบเอาไว้แบ่งปันใช้กันในชุมชนด้วยเนาะ
ครับ นะครับขอบคุณพี่ต่ายนะครับที่ให้ความรู้นะครับอ่าสุดท้ายนี้เดี๋ยวพี่ต่ายฝาก
ค่ะ
อ่าในเรื่องนี้หน่อยเรื่องสมุนไพรเนี่ยอาจจะแนะนำคนที่ เอ่อที่จะทำหรืออะไรหรือยังไงหรือ
อ๋อถ้ามีพี่น้องที่สนใจหนึ่งเป็นผู้ผลิต
กับกลุ่มอ่า ครับ
สมุนไพรอินทรีย์เนาะก็มาคุยกันได้นะคะ
ครับ อ่าเข้ามาหามาคุยกันได้ตรงนี้เลยกับพี่ต่าย
แล้วก็ค่ะ ค่ะ ถ้าต้อง
มาแลกเปลี่ยนความรู้
มีความสนใจที่จะผลิตสมุนไพรอินทรีย์หรือจะมาเรียนรู้เรื่องสมุนไพรก็
อ่า ครับ
ก็มาแวะเวียนมาได้ค่ะ
มาตรงนี้ได้เลยแวะเข้ามาหา
ค่ะค่ะแต่อนาคตก็คือเราอาจจะทำอย่างที่พี่ดำพูดแหละค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็คือทำในเชิงของกิจกรรมเรียนรู้เผื่อแผ่ความรู้ร่วมกันในชุมชนเนาะ
อ่า เรียนรู้อบรมพวกนี้ ครับครับ
ค่ะ เกี่ยวกับสมุนไพรเพื่อใช้เองส่วนหนึ่งแล้วก็
อ๋อ
สามารถที่จะดูแลตัวเองกันได้ดูแลคนใกล้เคียงได้รวมทั้งบางส่วนก็ถ้าพัฒนาไปได้ก็ขายได้ค่ะ
ครับผม ครับอ่าตรงนี้พี่ต่ายนี่ทำทำแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลอะไรนะ
ถ้าเป็นวัตถุดิบเราก็ส่งที่อภัยภูเบศร
อ๋ออภัยภูเบศรนะครับนะบางตัว
บางตัวค่ะใช่ค่ะแล้วก็ อื่นๆเราก็ส่งค่ะถ้าเขาสั่งอ่ะ
ครับเนาะตอนนี้ตอนนี้ก็ส่งนะในในช่วงโควิดนี่พี่ต่ายนี่ก็ส่งเต็มที่เลย
ค่ะค่ะ อ่าในช่วงโควิดนี่ก็
<chuckles>
ต้องบอกว่าตอนโควิดน่ะ เราแทบจะไม่ได้ไม่ได้ซื้อวัตถุดิบจากพี่น้องเท่าไหร่เนาะ
ฮะ
แต่ว่าเราทำเป็นยาเม็ดส่งให้พี่น้องที่แบบ
อ่า
ที่เขาไม่เข้าไม่ถึงยา
อ่าโอเคครับ
อ่า ตอนนั้นมีมีกลุ่มหนึ่งที่เข้าไม่ถึงยา ก็ก็เลยส่ง
อ่าตรงนี้พี่อ่าพี่ต่ายแนะนำสถานที่อีกทีหนึ่งอยู่ตรงไหนอย่างไรฮะตรงนี้
ก็อยู่บ้านนาอิสานนะคะหมู่สิบหกตำบลท่ากระดาน
บ้านนายสาร
อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา
อ่า
ค่ะแต่เวลาแชร์
ถ้าหากว่า
location แล้วอย่าตกใจนะคะว่าเป็นเขาฉกรรจ์เพาะเพลิง
ครับ เออเข้าถึงกัน นะถ้าจะมานี่เราปักหมุดไหนถ้าเราเรามาเนี่ยเราจะปักหมุดอะไร
ค่ะ มา สามารถปักหมุดที่วิสาหกิจชุมชนจัดการสมุนไพรวนเกษตรป่าตะวันออกได้เลยค่ะ
มาถึงเลยใช่ไหม มาถึงเลยใช่ไหม
ใช่
เออถ้ามาไม่ถูกพี่พี่ต่ายให้เบอร์โทรได้ไหม
ศูนย์เก้าห้าเก้าแปดศูนย์สองแปดห้าห้าค่ะ
ครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงใต้คลิปนี้นะ
ได้ค่ะอ่า
นะครับ
ก็ เอ่อยังไงก็โทรมาก่อนนะ
โทรมาก่อนโทรมาก่อนนัดก่อน
เพราะว่าก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะคะค่ะ
อ่าใช่ ครับโทรมาก่อนเนาะจะเข้ามาอ่าอบรมมาคุยมาถามมาดูพื้นที่ก็ได้เนาะมาดูพื้น
ค่ะมาเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนกันได้อยู่
ครับ นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างมากเลยรวมทั้งต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยโอ้กระทงก็
ก็ไม่กว้างนะเก้าไร่เองพี่ดำ
ครับโอ้ผมดูแล้วมันเหมือนป่า
ใช่ คือจริงๆแล้วมันก็เป็นคล้ายๆอ่าใครเคยไปสวนพ่อเลี่ยมเนาะ
ทึบๆเลยอ่ะโอ้
แต่ของเราอาจจะทำทีหลังเราก็มีบางอย่างที่
เอออ่าใช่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  ครับ
เราก็ทำแนวของเราก็คือ เราก็ปลูกต้นไม้ให้ห่างหน่อย แล้วเราเน้นสมุนไพรพื้นล่าง
ครับ ครับ ผมถ้ามาที่นี่
นะคะ ก็เหมือนโคกหนองนาเลย
ครับ
ค่ะ
มาได้ได้แวะ
อืม
สวนพ่อเลี่ยมด้วยอะไรด้วยนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
อ่านะขอบคุณนะครับพี่ต่ายขอบคุณครับครับนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับอันนี้คืออะไรครับนี่ ที่เราเห็นอะไร
อ๋ออันนี้ขาไก่ดำ
ขาไก่ดำเออมันเป็นสมุนไพรประโยชน์รักษาอะไรครับนี่
พวกนี้แก้ปวดเมื่อยโดยเฉพาะข้อเข่าดี ข้อเข่ากล้ามเนื้ออักเสบ
เอาไปทาเหรอครับ
อ่าใช่ไปทำน้ำมันทำสเปรย์ทำอะไรได้
อ๋อขาไก่ดำอืมอ่าแล้วตอนตอนยังไม่เข้าเครื่องเนี่ยมันหอมไหมเนี่ยกลิ่นเป็นยังไง
อืม ไม่ไม่มันมันก็ถ้าใบไม้มันก็จะเหม็นเขียวเลยแหละปกติ
อ๋อ
แต่ถ้าเราเอาไปเจียวหรือถ้าเอาอันเนี้ยไปตากแห้งเนี่ยความเหี่ยวอ่าไปตากแห้งแล้วหรือไปคั่วเนี่ยมันจะหอม
อ๋อครับอย่าลืมนะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกด subscribe ลุงดำพาเพลิน สวัสดีครับ